กราบสวัสดีคุณผู้ชมและขอต้อนรับเข้าสู่รายการสาระแนนะครับพบกับเรา3คนนะครับโอ้โหนะครับมีวางจำหน่ายแล้วนะครับตามร้าน
โอ้สวยมาก
ค่ะ
หนังสือนะครับ
ถ้ายังไม่จุใจมาต่อที่สาระแนดารานะคะนี่ก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับละคร
ละครดังๆฮิต่ๆและอย่าลืมนะครับฮาจะเกรงของเรานะครับวันนี้นะครับมาแกล้งกันต่อครับ
ใช ถูกต้องค่ะเราสม่ำเสมอกันมากๆนะคะวันนี้ก็มาสร้างความสุขอีกเช่นเคยค่ะ
ครับ ครับ อีกเส้นเคย
มาเลยสำเนียงจะมาแล้วเพราะแขกของเรามาทางนี้แน่นอน
เฮ้ย
บอกเลยว่าแขกรับเชิญของเรานี่เรียกได้ว่ามาจากแบบว่า
ปล่อยไปเถอะ
ชาวอีสานเลย
ถูกต้องค่ะ
เขาเป็นใคร
คุณหญิงลีค่ะ
แล้วเราไปสาระแนอะไรเข้ามาครับ
สารแนมาว่าคุณหญิงลีนี่อย่างที่บอกไปนะคะเป็นคนที่มาจากบุรีรัมย์และการบอกก่อนว่าเป็นคนบุรีรัมย์แล้วก็เป็นคนที่รักถิ่นฐานบ้านเกิดมากๆ
โอ้ ครับ
ครับ
ใครไปชาวอีสานเนี่ยเจอกันปุ๊บเข้าไปคุยด้วยเลย
โอ้ชอบมาก
ใช่
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเขาได้ไปร่วมงานกับชาวอีสานร่วมกันนะคะแล้วชาวอีสานคนนี้โดนหลอก
อันนี้มันจะเป็นหนังสั้นกึ่งโฆษณาครับผมด้วยนี่ครับคนนี้เป็นเสี่ยฮะเสี่ยในหน้านี่เป็นลูกน้องครับสาวอีสานฮะ
เป็นไงครับเห็นตัวอย่างรายการแล้วครับแต่ก่อนอื่นครับคุณหอยมีของดีมาฝากครับ
ค่ะ
มีแน่นอนครับจับช่วงนี้นะครับนาทีนี้เป๊ปซี่เท่านั้น เป็นร้านต้นทองหลางครับ
โอ้
อาหารอร่อยมากไป ชม กัน ครับ
สวัสดีครับเจอพี่เช้าแล้วกับช่วงนาทีนี้เป๊ปซี่เท่านั้นและตอนนี้อยู่ที่ร้านต้นทองหลางรีสอร์ทแกนคาราโอเกะฮะจะมีอะไรอร่อยเพลงเฉพาะขนาดไหนให้เป๊ปซี่นำทางดีกว่า มาถึงร้านต้นทองหลางนะครับผมรีสอร์ทแอนด์คาราโอเกะทั้งทีต้องเจอกับผู้จัดการเลยทีเดียววันนี้สวัสดีครับ ที่ร้านมีเมนูอะไรบ้างครับ
สันในกวางแช่น้ำปลาปลากระพงราด white sauce เมี่ยงปลาทับทิมพล่าสามทับ
เมนูเด็ดครับ
แซลมอนราดน้ำปลาครับ
เคล็ดลับความอร่อยเขาอยู่ตรงไหนครับ
เป็นเนื้อแซลมอนนอร์เวย์เป็นเกรดเดียวกับที่ร้านอาหารญี่ปุ่นชั้นนำ
ร้านคุณการนี่มายังไงครับ
จากถนนราชพฤกษ์ตรงไปทางสะพานพระราม 4 ปากเกร็ดวิ่งมาแค่2 กิโลอยู่ซ้ายมือ
เปิดปิดกี่โมงครับ
เปิด 11 โมงเช้าปิดเที่ยงคืน
วันนี้มีคนสั่งเมนูเด็ดทานคู่เป๊ปซี่ยังครับ
มีครับ
ขออนุญาตโชคหาผู้โชคดีผู้โชคดีอยู่นู่นครับดูซิว่ามีคนรับคาราเกะไหมนาทีนี้แหละชาร์จ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับผม
บิวค่ะ
คุณดูดเป๊ปซี่ด้วย
ใช่แล้ว
สั่งเมนูเด็ดทานคู่เป๊ปซี่แบบนี้ก็รับ gift set จากเป๊ปซี่ไปเลยเพียงคุณเนี่ยเต็มที่กับเป๊ปซี่ก็จะกลายเป็นผู้โชคดีทันทีในนาทีที่เราเห็นคุณเพราะนาทีนี้เป๊ปซี่เท่า
แล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณหญิงลี
อยู่คนเดียวมันเหงาเปลี่ยวหัวใจ คิดวุ่นวายจะไปไหนดีวะโทรหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีกว่า ไปลันลาตามประสาคนโสด หนุ่มคนไหนอาจ้องจะขอเบอร์ เราเพิ่งเจอไม่ให้เบอร์อย่าโกรธ เล่นตัวก่อนอย่างอนนะขอโทษ เดี๋ยวให้หมดทุกเบอร์เลยค่ะ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรัดรู้แต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงรา ดื่มกันบ้างละเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา อายไปขึ้นสวรรค์
โอ้โหนี่ขวัญใจชาวบุรีรัมย์เลยนะฮะแถวนี้มา
ชัดเจนชัดเจน
จริงๆเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เป็นคนอีสานจากจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
โอ้ยมาซาวแท็กกันเลย
เพลงหญิงลีนี่ติดหูมากๆตั้งแต่เพลงแรกแล้วยังไงตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างคะ
ว่ามา
ตอนนี้ก็มีผลงานเพลงหญิงล้านลาด้วยนะคะที่กำลัง on air อยู่
ครับ
ก็จะเป็นเพลงสไตล์สนุกสนานเป็นอิสระ
แต่งเอง
หญิงล้านลาแต่งเองค่ะ
แต่งนี่เป็นชีวิตส่วนตัวป่ะฮะ
เป็นเหมือนตัวตนของตัวเองค่ะก็เลยถ่ายทอดออกมาได้ค่อนข้างสนุกแล้วก็เป็นอิสระในเนื้อเพลงนี้
ประโยคไหนในเพลงที่บอกความเป็นตัวเอง
อ๋อก็จะมีฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรัดรู้แต่ฉันเป็นหญิงลันลา นี่คือเป็นท่อนเป็นตัวของตัวเอง
แล้วมีสโลแกนส่วนตัวด้วยเหรอฮะ
อ๋อสโลแกนนี้นะคะสำหรับสาวๆหน้าเวทีเขาตั้งก็ประมาณว่าฉันไม่ใช่ผู้หญิงเลิศหรูไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้แต่เนื้อคู่มันเยอะ
จำไปใช้จำไปใช้เนื้อคู่มันเยอะนะ
เป็นคนที่รักบ้านเกิดมาก
ค่ะก็เป็นคนที่รักบ้านเกิดนะคะเพราะว่าพื้นฐานหญิงก็มาจากอีสานนะคะแล้วถึงแม้ว่าจะอยู่ที่ไหน
พูดอีสานเลยพูดอีสานเลย
โอ้อีสานภาษากทมนะคะ
จ้า
กทมนี่หมายความว่ากรุงเทพมหานคร
ใกล้ทุ่งมหาสารคามค่ะ
โอ้
เราไปสารแหนอะไรกันครับมะฮะไปเจ้าเนาะ
อะไรนะ
เขาเราไปสารแหนอะไรกัน
ได้ยินมาว่าคุณหญิงลีเนี่ยเพิ่งไปถ่ายหนังสั้นมา
เป็นละครเกี่ยวกับอะไรฮะ
เป็นละครเกี่ยวกับรณรงค์นะคะเกี่ยวกับการค้ามนุษย์อะไรประมาณนี้
เล่นไปละเป็น
เล่นเป็นอะไรอะเหมือนซูเปอร์แมนใช่ไหม
โอ้โหนี่หนังแอคชั่น
อะไรวะเกี่ยวอะไรกับซูเปอร์แมนวะหนังเกี่ยวกับค้ามนุษย์มีซูเปอร์แมนด้วยเหรอ
หนูปกป้องคนที่ถูกค้ามนุษย์อะไรประมาณนี้
โอเคถ้างั้นเราไปดูกันครับเดี๋ยวจะเล่าทั้งหมดก่อนนะฮะเชิญชมว่าหนังสั้นเป็นอย่างไรเชิญชมครับ
นั่งนี่ก่อนเลยครับ
มา
กินเลยครับทานได้เลยครับ
อิ่มมาแล้วอิ่มมาแล้ว
ทานเถอะ
กินเป็นพิษ
ทานด้วยกันเดี๋ยวก่อน ทานเลย
ได้ตอนแรกไม่กินนะฮะ
ตอนแรกผมกินมาแล้ว
เอาละฮะเต็มที่
ของมาคำเดียวเหรอ
เหม็นเหม็น
เอาสิ
ปลาร้า
อย่าเหม็นเลยถ้าเป็นไปได้ยินดีจะเอากลิ่นนี้มาฉีดน้ำหอม
อารมณ์ดี
มีอย่างอื่นไหมคะที่ไม่ใช่ส้มตำอะค่ะแบบสเต็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีตบนะหน้า
กินไม่ได้อะค่ะคัน เหม็นนะคะขอย้ายที่แล้วกันนะคะ นั่งตรงนี้ค่ะตรงนั้นมันเหม็นปลาร้า มันเหม็นสาบปลาร้าจริงๆเลยอะ
หน้าตบ
คืออยากได้แบบสเต็กอะค่ะทีมงานอยู่ไหนคะ สเต็กปลาแซลมอนนะคะ
แต่เริ่มตกแล้ว
สเต็กปลาแซลมอน
คันหรือเปล่าคะ
หน้าแกน่าจะกินตั๊กแตน
คันยางแห้งเลยเดี๋ยว
ครับก็คืออันนี้มันจะเป็นหนังสั้นกึ่งโฆษณาครับผม อารมณ์ประมาณว่าเตือนภัยสาวต่างแดนที่แบบว่ามาทำงานในเมืองหลวงอะไรเงี้ยฮะ ด้วยนี่ครับคนนี้เป็นเสี่ยฮะเสี่ยในหน้านี่เป็นลูกน้องครับสาวอีสานฮะ
ที่จังหวัดไหนซื้อสเต็กมาให้กิน
ฮะซึ่งในพล็อตเรื่องเนี่ย ผมอยากให้ พี่ชมพู่เนี่ยพูดอีสาน
พูดไม่ได้ พูดภาษากลางดีกว่าค่ะอายเขาอายเขา นครพนมค่ะ
พูดได้
ถ้าไม่พูดเดี๋ยวผมให้ประสานงานหาคนใหม่เลยหาคนใหม่เลย
ไม่ต้องหาสันเว่าให้ก็ได้ บ้านเดียวกันด้วยเป็นอย่างที่เว่าว่าได้ภาษาอีสานน่ะ
เอาเลยเว้ยเคลียร์แล้วฮะ
เว่าได้ค่ะเว่าได้ โอ้มาเหตุอย่างเนี่ย
มาหาคนไปทำงาน มาทำงานกับพี่ไหม เงินเดือน50,000มีบ้าน มีรถ รวย แต่มีข้อแม้ เงินประกัน15,000
เงินประกัน15,000นะ
โอเค
งานดีๆรออยู่มากมาย เราจะได้อยู่ดีกินดีบริโภคสินค้าก็ฟรีชีวิตเราคงแสนสุขี
อยากไปเป็นสาวโรงงาน ฝันมันเจิดเฉิดฉายอนาคตฉันสวยสดใส เพราะฉันอยากไปเป็นสาว
เสียเงิน 15,000 คิดว่าได้ทำเหรอ จับ
อย่าทำค่อยอย่าทำค่อยอย่าทำค่อย แกจะมาทำแบบนี้กับผู้หญิงไม่ได้
อร่อยสนุกไม่สะดุดกับไส้กรอกซีพี
สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปทำความรู้จักกันหนึ่งกิจกรรมที่วัยรุ่นเขาสนใจและก็ฮอตมากๆ นั่นคือแบดมินตันเพราะว่าตอนนี้กระแสแรงมากๆครับตั้งแต่น้องเมย์ไปคว้าแชมป์โลกมา จะไปอย่างนั้นนะพวกเราไปสารแดงกัน ตอนนี้ครับผมอยู่กับนักกีฬาแบดมินตันสวัสดีครับ ถามมาก่อนเลยครับว่าทำไมคุณถึงสนใจกีฬาแบดมินตันครับ
เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับแล้วก็เป็นการทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วย
คุณเนี่ยเคยแข่งกีฬาแบดมินตันที่ไหนมาบ้างครับ
เป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยครับผมได้อันดับที่2ครับผม
เล่นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับคุณถึงเก่งขนาดนี้
ม.4 ม.5 ครับผม
ถ้าเกิดผมอยากเก่งเหมือนพวกคุณเนี่ยต้องใช้เวลาว่างในการซ้อมวันละกี่ชั่วโมงครับ
ผมว่าอย่างต่ำๆก็ 3-4 ชั่วโมงต่อวันครับ
ถ้าเกิด2คนนะฮะเต็มที่กับกิจกรรมขนาดนี้และไม่อยากให้กิจกรรมของคุณต้องสะดุดแล้วก็วันนี้ผมมีตัวช่วยครับนี่เลยไส้กรอกแฮมพริกไส้กรอกเนื้อเนียนผสมพริกสับหยาบและชิ้นแฮมกระจายโดยทั่วรสชาติเผ็ดจัดจ้านหอมมันกับชิ้นแฮมเข้มข้นกลมกล่อมเข้ากันดีเนื้อนุ่มเด้งอร่อยไหมครับ
อร่อยมากครับ
สามารถหาซื้อได้ง่ายนะฮะตามเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วไปก็มีขายนะครับครั้งหน้าจะพาทุกคนไปสู่ไหนต้องติดตามให้ดีฮะพี่ขอโชว์การเสิร์ฟขั้นเทพให้น้องๆได้ดูเป็นขวัญตาสักทีนะฮะเด็กๆมา โต๊ะ4ข้าวเปล่า2น้ำแข็ง1ไปโต๊ะ5น้ำเปล่าอย่างเดียวไปโต๊ะ6เพิ่มน้ำแข็งด้วยไปเฮ้ยน้องเฮียขอสับหยาบ
ได้ครับเฮีย
เป็นไงการเสิร์ฟขั้นเทพของเพลงเอาเมื่อไหร่จะคัดแหละ ขึ้นหัวหมดแล้วเนี่ย
สนับสนุนโดยเกรียนไปกินไปง่ายๆไม่หิวกับไส้กรอกซีพี
แกจะมาทำแบบนี้กับผู้หญิงไม่ได้
มาแล้ว
มาแล้วฮะ
แรงแรง
เฮ้ย เฮ้ยวอร์มไม่ใช่เหรอ
แปลงร่างใช่ไหม
พลาด เอาใหม่เอาใหม่ take สอง take สอง ไม่ใช่
ลืมไม่ใช่ท่าแปลงร่างไม่เยอะไม่ครบ
แรงร่าง
โอ้ยยากขนาดนี้
ว้า
เตะจริงเลยได้ไหมฮะ ชัด โอ้ จริงจังครับจริงจัง
ได้เห็นไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับแปลงร่าง
ไม่เอา
เอาอย่างนี้ดีกว่าฮะหญิงลีครับขอแปลงร่างชัดๆ
จำได้ไหมจำได้ไหมจำได้ไหมพี่หอยอยากทำตาม
ค่ะ
เอาเลยครับ
เชิญเลยค่ะ
ลองดูนะคะ
หอย
หอยเอาเลย
แรงร่าง
รู้แล้วว่า
ไม่ชอบการบอกกันดีๆนึกว่าหนังสามมิติเข้ามานี่เลย
บทบาทที่ตัวเองได้รับเป็นซุปเปอร์เกิร์ลตะกี้นี้หญิงลีชอบไหม
ตอนที่หนูแปลงร่างเฉยๆใช่ไหมคะก็สนุกนะคะแต่ว่าตอนที่มามีบทเตะต่อยอะไรเงี้ยค่ะก็เริ่มรู้สึกเครียดเพราะว่าเขาให้เตะจริงนะคะแล้วก็คุณอาที่เป็นทีมงานหมายถึงว่าคุณอาที่เป็นตัวนักแสดงใช่ไหมเขาเป็นบอดี้การ์ดของเสีย ก็จะถูกเราอ่ะเป็นซูเปอร์แมนต่อยต่อยต่อยเตะแล้วเขาให้เตะจริงนะคะแล้วก็เริ่มรู้สึกเครียดว่าอุ้ยทำไมให้เราเตะแรงจังเลยนะคะแล้วก็รู้สึกสงสารเขาเขาบอกว่าเตะเฉยๆได้ไหมคุณอาก็ acting เยอะๆสิจะได้รู้สึกว่าหนูเตะแรงใช่ไหมก็หลังจากนั้นมาเตะฉากสุดท้ายก็พี่เขาก็เจ็บจริงแล้วก็หนูก็เครียดแล้วหนูก็เริ่มฉุนกองถ่ายแล้วอะ
เริ่มหันไปดักกองถ่ายใช่ไหม
ไม่หนูก็มาถามพี่เขาว่า เจ็บมากไหมอะไรเงี้ยเจ็บมากไหมทำไมเขาให้เตะจริงอะทำไมอะไรเงี้ยหนูก็เริ่มแบบ หนูเริ่มไม่สนุกแล้ว
ไม่เริ่มไม่สนุกไม่เคียงแปลงร่างยังสนุกอยู่เลย
ไม่มันแล้ว
ไม่มันแล้วนะฮะหลังจากนั้นล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
หลังจากนั้น
พี่เขาเป็นยังไงบ้าง
ก็ไปง้อเขามา มาเล่นต่อนะให้จบหนูไม่เตะแล้วอะไรเงี้ย
ทีมงานบอกไม่ให้เล่าแล้วให้ไปดูครับว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆนะครับกับหนังสั้นเรื่องนี้ไปชมเลยครับ
ท้ายฮะเจ็บ
เจ็บจริงแล้ว พอแล้วแหละสงสารพี่เขา
ได้ไหมพี่
พอแล้วเนาะ เจ็บจริงไง พี่ก็ทำกล้องให้มันสั่นๆไว้ไม่ต้องเตะจริงทุกครั้งก็ได้หรอก มันเจ็บนี่ยังเจ็บเลยนี่ยังเจ็บขาเลย
ดูยังเจ็บ
พี่เขาเจ็บนี่พี่เขามีแผลพอแล้ว
เริ่มใหม่นะ
เฮ้ย ทำลูกน้องฉันแกต้องเจอกับฉัน
ขอบคุณหลายๆนะคะเอื้อยบ่ได้เอื้อยนี่คือสิตายแล้วขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
ก่อนที่จะทำอะไรอ่ะควรศึกษาหาความรู้ให้ดีซะก่อนจะได้ไม่โดนใครหลอกง่ายๆแบบนี้คราวหน้าอาจจะไม่โชคดีแบบนี้อีกก็ได้
โอ้โห
เปลี่ยนชุดในห้องเหรอเนี่ย อ๋อน้องเป็นแบบนี้เร็วมาก เร็วมาก เปลี่ยนชุดกลับมาแล้ว
นี่ก็ไปกันหมดแล้วเนี่ย
ไม่รู้ตรงไหน
ฮะ
อ้าว
อ้าว ยังไงวะ ปิดเครื่องแล้ว ลองโทรอีกทีดิโอ้โหอะไรถึงไหนแล้ว
พี่ได้ ค่าตัวแล้วบ่ ค่ากันได้หรือบ่ พี่ได้แล้วบ่ ค่าตัว
เฮ้ยมันทำยังไงแล้วนะเนี่ย รถมันไปหมดเลยเหรอ
ไปกันทุกคนเลยนะไม่เหลือสักแผ่น
อ้าว
ไม่ได้จ่ายแพงมากมายเนาะค่าตัวน่ะไม่ได้ถึงหมื่นถึงแสนที่ไหนมันทำไมต้องหายไปวะ
หมายวะ
คนนี้นะ
เห็นใจดีไหมสเต็กแซลมอน
เหม็น เหม็นสาบปลาร้าจริงๆเลยอ่ะ คืออยากได้แบบสเต็กอะค่ะ
น่าจะสงสาร
เปลี่ยนคนละคน
ออกมาตั้งแต่หมู่บ้านยังไม่ได้นอนเถอะ เพิ่งมาเอาเงินมาไปให้แม่แม่จะไปน้องไปโรงเรียน
หนักอยู่คนเนี้ย
ลงแล้ว
คือยังสงสัยอยู่นะว่า
ขอจัง500 500ได้บ่
เดี๋ยวเราก็ว่ากันเดี๋ยวพี่ให้ได้อยู่แล้วแหละเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวนั่งรออยู่ที่แป๊บนึงนะ เอาให้1,000ดีป่ะ
ให้พันเลยเหรอ
มีกี่บาท1,000โอ้ย ก็บ่ปืมบ่ปืมบ่ปืมตั้งแต่มากัดสมตำบอกฮุงแล้วยังจะได้ส่งค่ารถอีกอยู่
ให้500พอเมื่อกี้ยังเหม็นเหม็นอยู่เลย
ขอบคุณหลายๆเอ้ย
เดี๋ยวเราแยกย้ายกันเลยนะเอาเบอร์โทรไว้ก็ได้เดี๋ยวถามเขา
ครับ
โทรถามข่าวกันว่ากลับบ้านถึงยังหนูว่าพวกเราก็โชคร้ายเหมือนกันเนาะ หนูก็บ่ได้ให้เงินอายเด้อหนูกับ บ่ได้ให้เงินกัน
ไปไหนแล้วก็ถ่ายรูปไงอันนี้เขาจะถ่ายมึงไม่ถ่ายแล้วถ่ายเลย
มันมีกล้องอยู่ข้างใน
มีกล้องอยู่ข้างใน
มันมีกล้องอยู่ข้างใน
มั่นใจไม่เคยหยุดกับ Exit สูตรใหม่ Clear and Protect
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่กับแชมป์อีกแล้วนะช่วงนี้เลยฮะมั่นใจไม่เคยหยุดกับ Exit สูตรใหม่ Clear and Protect วันนี้นะฮะจะมาทำความรู้จักกับหนุ่มหล่อมหาวิทยาลัย ผู้ที่มีความมั่นใจแล้วก็เนื้อหอมสุดๆเลยจะเป็นใครครับเราไปสาระแนกันดีกว่า ผมก็มาอยู่กับหนุ่มหล่อมหาวิทยาลัยแล้วนะฮะ เวลาอยู่มหาวิทยาลัยเนี่ยทำกิจกรรมอะไรบ้าง
แสดง
แล้วตอนนี้เรียนอยู่ปีอะไรแล้ว
ตอนนี้คือเรียนอยู่ปี 3
ก่อนจะจบเนี่ยเคยคิดไหมว่าอยากทำอะไร
คิดอย่างเดียวเลยครับ
อะไรครับ
จัดปิดผับเลยครับ
ช่วงที่เราปาร์ตี้เราจะต้อง take care สาวๆอาจจะมีเหงื่อออกเยอะและยิ่งเราใส่เสื้อขาวอยู่ด้วยทำให้มีคราบเหลืองติดเสื้อแล้วมันทำให้เราเนี่ยไม่มั่นใจนะฮะวันนี้ครับแชมป์นะฮะมีตัวช่วยให้รู้สึกเนี่ยมั่นใจมากยิ่งขึ้นพร้อมที่ไปเจอกับสิ่งที่ทำให้คิวเนี่ยมั่นใจหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วมาเลยครับนี่เลยครับคิวฮะExit สูตรใหม่ Clear Protect Deo Spray และ Roll-On ครับรับรองใช้แล้วเนี่ยไม่ทิ้งคราบเหลืองติดเสื้อแห้งเร็วหอมนานทำให้มั่นใจไม่เคยหยุดและที่สำคัญทาง Exit เนี่ยเขามีกิจกรรมดีๆเนี่ยให้ร่วมกันกับ Exit One Life Club นะฮะหนุ่มมหาวิทยาลัยอยากทำอะไรก่อนจบใครที่สนใจนะฮะสามารถดูรายละเอียดได้ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างหน้าจอนี้คราวหน้าเนี่ยจะพาไปเจอกับหนุ่มน้ำหอมคนไหนนะฮะก็ต้องรอติดตามกันต้องลากันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Exit มั่นใจไม่เคยหยุด
มีกล้องอยู่ข้างใน
มีกล้องอยู่ข้างใน
มันมีกล้องอยู่ข้างใน กล้องอยู่ตรงนี้เราเห็น กล้องอยู่ข้างใน
ไม่ใช่
มันมีคนอยู่ข้างใน
ดูเลยอ่ะ
ออกไปจากนี่กันเถอะออกไปจากนี่กันเถอะ
ออกไปจากนี่
นึกว่าจะจับได้ฮะ
เฮ้ยสบายแล้ว ได้ภาพฟรี
เป็นไงหวยเรื่อง ถ่ายรูปเลย
หวย500พร้อมกับภาพวิดีโอเมื่อกี้ทั้งหมดก็คุ้มแล้ว
โอ้สบายเลย
สบายเรามันขี้โกงอยู่แล้ว
โทรหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีกว่าไปลันลาตามประสาคนโสด
เฮ้ย
พี่ทำอะไรกันพี่ทำอะไรกัน พี่บอกหนูมาตอนนี้เลย
เดี๋ยวพอดีเมื่อกี้ ปวดฉี่พี่ไปห้องน้ำ
ไม่พวกพี่ทำอะไรกันเพราะว่าพี่อัดเทปหนูไว้ในนี้ทำไมเมื่อกี้ไปไหนฮะหนูถ่ายวิดีโอพี่ไว้
ถ่ายหมดเลย
ด้วยเธอน้ำตาไหลให้พี่ ผู้หญิงคนนั้นด้วย ไม่พี่หลอกหนูทำไม
ไปไหนอ่ะ
ไปไหนนี่คือเหตุการณ์จริงนะคะในคลิปวิดีโอ
รายงานเหตุการณ์สดด้วยคุณถามวันนี้
พี่ถ่ายอะไรกันอ่ะ
โหดมากนะ
แป๊บเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอนั้น
แล้วก็เหมือนว่าเราก็รีบออกไปว่าเราไม่รู้ว่าใครจะมาทำอะไรเราหรือเปล่า มันอยู่ในนี้ด้วยเราก็บอกเราก็โมโหเราก็ขึ้นรถเราก็แบบ แล้วยังอยู่เราก็แบบวิ่งหนี
จนเธอมาขอเบอร์โทรเขาทางแล้ว
สุดยอดของหญิงลีนะเห็นกล้องอยู่ข้างใน
มีคนอยู่ข้างใน
เรากล่าวไว้ว่า
กล้องอยู่ข้างใน
ผมกล่าวว่าคำพูดต่อไปคุณหญิงลีต้องบอกว่าพวกเราบุกเข้าไป
แต่เขาพูดว่ากลับเถอะ จะโมโหทำไม
หนูจะเล่าให้ฟังทำไมหนูเห็นกล้อง
ทำไม
กระจกตรงนั้นมันจะเห็นเงาตัวเองใช่ไหม พอเราจะออกไปโอเคเราแยกย้ายกันแล้วหนูก็เดินไปส่องกระจกพอมองไปเห็นกล้องลึกลักลึกลักหนูก็ตกใจเลยเพราะว่า คือตอนนั้นที่หนูคิด
ว่า
หนูคิดเรื่องแบบมองโลกในแง่ร้ายไว้ก่อนสัญชาตญาณในความระวังตัวคือต้องออกจากจุดนั้นก่อนขึ้นรถไปหนูก็เล่าให้ทีมงานฟังว่าฉันเห็นกล้องจริงๆทำไมพวกเธอไม่ดูอะไรเงี้ยยังตกใจอยู่
ยังเห็นตกใจไอ้กล้องตัวนั้นอยู่
ยังตกใจอยู่บอกว่าเขาทำอะไรกันน่ะเขาจะเอาเรื่องราวของฉันไปทำอะไรนะคะแล้วที่พี่เขาออกมาเฉลยว่าสาระแนเนี่ยหนูก็เลยร้องไห้เลยเพราะว่า
ร้องทำไมฮะ
เครียดไง
ตอนที่เครียดตอนที่ตกใจคือกลัวว่าจะได้ต่อสู้กันฆ่ากันฟันกันอะไร
คิดถึงซีนเลย
โอ้ยหนูจริงจังกับชีวิตนะหนูก็เลยพูดกับทีมงานบนรถว่านะจบจากนี้ไปฉันจะไปซื้อปืนฉันไม่รู้แล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับฉัน
อ้าวซวยแล้วเว้ย
สวยแล้ว
ทีมงาน
พอเขาเฉลยว่าสาระแนปุ๊บจากที่กลัวมากโกรธมากก็กลายเป็นดีใจประทับใจมากจนน้ำตาไหลนะคะเพราะว่าได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งจากทีมงานสาระแนไปถ่ายทำใช่ไหมคะเคยดูแต่คนอื่นที่เป็นดาราที่เป็นคนดังแล้วก็นั่งดูหัวเราะไปขำไปหรือว่าสัมผัสหรือซึมซับเรื่องราวไปพอมาเจอกับตัวเองว่าสาระแนโชว์หญิงลีขอโทษนะที่ทำให้ตกใจร้องไห้น้ำตาไหลออกมาด้วยความภูมิใจด้วยความ
ดีฮะดีฮะ
หนังสั้นเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าชีวิตยังมีค่านะครับอย่ามาซ่ากับหญิงลีนะฮะแน่นอนนะครับ
อย่าซ่ากับเขาผลงานกันอีกทีฮะ
ครับ
ค่ะสำหรับผลงานหญิงลีนะคะก็มีอัลบั้มขาขาวสาวลำซิ่งนะคะซึ่งเป็นอัลบั้มแรกนะคะแล้วก็มีเพลงฮิตโดนใจท่าเต้นแซ่บๆก็คือเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรแล้วก็มีเพลงหญิงลันลาด้วย
หญิงลันลา
ที่กำลังฮิตโดนใจสาวๆนะคะมีผลงานภาพยนตร์ด้วยนะคะอันนี้ภาพยนตร์จริงๆ
อ๋อภาพยนตร์จริงเลย
รวมพลคนลูกทุ่งเงินล้านนะคะ
มากันหมดเลยใช่ไหมฮะ
มาหมดทั้งวงการเพลงลูกทุ่งเลยค่ะก็มีหญิงลีที่เล่น เป็นตัวเองนะคะ สไตล์ออกแนวเซ็กซี่ เป็นแบบเปรี้ยวๆในนั้นอยากให้แฟนเพลงได้ติดตามดูนะคะ แฟนเพลงและแฟนหนังด้วยเนาะ
เมื่อไหร่จะได้ดูครับประมาณคิดว่า
หนังประมาณเดือนพฤศจิกายนค่ะ
ใกล้ๆนี้
ถ่ายแล้วก็ฉายแล้วก็ถ่ายเลย
ฉายแล้วก็ถ่ายเลย
ไม่ถ่ายเสร็จแล้วก็ฉายเลย
ไม่ใช่ฉายแล้วก็ฉายเลย
หนังฉายไปแล้วนะ แต่ยังไม่ได้ถ่ายเลย น้อง
ยิปโซครับ
ฝากเลย
ฝากคุณผู้ชมทางบ้านครับเชิญครับ
ฝากผลงานไปแล้วนะคะ ยังไงยิปขอฝากต่อจากหนังสั้นเรื่องเมื่อกี้ละกันนะคะในสาระแนของเราเอง ว่าคุณค่าของคนนี้ไม่ได้วัดกันที่ถิ่นฐานชนชั้นวรรณะนะคะ วัดที่การกระทำของเราเอง เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมาจากที่ไหนเราก็สามารถเลือกที่จะเป็นคนดีได้ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ คุณหญิงลีนะครับ แล้วก็รายการของเราหมดเวลาแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนเหงาเหงา ความเดียวดายแม้ใครจะมองว่า